กลับเข้ามา Gossip บันเทิงช่วงนี้นะครับ แล้วที่เราบอกไปนะครับ แขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้นะครับ
นี
ที่ต้องบอกเลยเด่บิวต์ที่ประเทศเกาหลีกว่า 2 ปี วันนี้กลับมาเยือนรายการที่เมืองไทยของเราแล้วครับปรบมือต้อนรับคุณ Natthew ไพงาม สวัสดีคร
เด็กัเจ้เองค่ะ
บ โอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาแล้ว
เด็กปั้นเด็กปั้นปั้น
เด็กเจนี่เองเหรอครับพี่แนนครับโอ้โห
รัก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 นี่จะบอกว่าตั้งแต่เขาอยู่บ้านนี่นะเขามีแฟนคลับแบบ
ครับผม อืม
กองเชียร์เขาโดยที่พี่ยังไม่รู้จักเขา
ครับ
คือบ้านเราอยู่ใกล้กัน
อยู่ใกล้กัน
ครับ
แล้วมีร้านขายยาหน้าปากซอยเขาบอกว่าคุณแนนดู
อืม
AF ไหมคะ
ครับ
อืม
ดูค่ะ ฝากเชียร์น้อง Natthew ด้วยทำไมล่ะเขาเนี่ยแบบอยู่แถวนี้
อ๋อ ครับ
อยู่ในซอยนี่แหละ
เป็นลูกค้าซื้อยามาตั้งแต่เด็กแต่เล็กแต่
<laughs> ตั้งแต่เด็ก
เออ
น้อย
ใช่ครับ
มีเขามีเจ๊ดันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเอ
พูด มีเจดันนะครับ ก็หลาย
ใช่
อ
คนที่อาจจะจำได้ถ้าเมืองไทยคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างดีก็เคยประกวดนะครับในการเรียลิตี้
ค่ะ อ่ะ
ครับผม
True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 5
พูดซะแบบห่างไกล
ครับ โอ้โห
เป็นรุ่นน้อง
โอ้โห
โปรโมทให้น้องหน่อย
เออเออเออ
ครับผม
True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 5 แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะได้เดินทางไปร่วมงานแบบที่ประเทศเกาหลีไปเดบิวต์2 ปีถูกต้องไหมครับพี่หลงจำถูก
ครับ ที่เกาหลี
เออ
ไหม
สองเมื่อ2 ปีที่แล้วใช่
เอ
โอ้โ
ครับ ใช่ครับ
อกลับมาครั้งเนี้ยเราให้
ห
Natthew เนี่ยทักทายแฟนๆแล้วก็ช่อง
เออ
You Channel ของเราหน่อยดีกว่า
ค่ะ
ครับผมก็สวัสดีนะครับผม
ครับ
Natthew นะครับผม안녕하세요 Natthew입니다 นี
เน
เฮ้ยนา
่
่
งดูเป็นคนเกาหลีไปแล้วอ่ะ
<laughs> จริงๆพูดได้แค่นี้แหละ
<laughs> อย่าสิเพราะเราไป
โอ้ยไม่จริงพี่แนนไม่จริงน้องพูดภาษาเกาหลีเก่ง
ใช่พี่ พูดได้ไหม
ไม่
ขึ้นเยอะ
พูดได้ไหม
เก่งเอาเก่งขึ้นแต่ว่าไม่
เก่งขึ้นเยอะเก่งขึ้นเยอะ
ได้ถึงขนาดกับฟุ๊บ
รอแต่เราฟังออกไหมสมมุติว่าพอจะ
แบบโปรเลย
อืม
ฟังออกพอจะสื่อสารได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
พอ จะสื่อสารได้
แกเก่งนะ
ใช่ครับ
โอ
แล้วมันเป็นภาษาที่ยากด้วยผมว่า
้ ค่ะ
ใช่ครับ
แค่แบบฟังออกนี่ ผมว่าน้องพัฒนาขึ้นเยอะแล้ว
อ๋อครับ
เอ
อะนะกลับมาครั้งนี้เห็นบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆชาวไทยเราเพราะว่าเตรียมซิงเกิลใหม่มาให้
อ
ใช่ครับ
กับแฟนๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ที่ไปอยู่ที่เกาหลีมาปีที่แล้วเนี่ยนัดไปอยู่มาตั้งแต่เดือนมิถุนายน
ค่ะ
มิถุนาปีที่แล้ว
เลย แล้วก็ฝึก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 จนกระทั่งออกเพลงที่ชื่อว่า Love Will Be Okay ตอนเดือนพฤศจิกายนครับ
อ่า
นี่เป็นแบบเกาหลีเลย
ค่ะ
ใช่ครับ แต่ว่าที่บอกว่าพิเศษเพื่อแฟนๆ
อืม
คนไทยเนี่ย คือเอาเพลงเนี้ยมาทำเป็นเนื้อภาษาไทยด้วย
ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อ
แปลงเป็นเนื้อภาษาไทยแล้วก็มีซิงเกิลที่ใช้ชื่อว่ารักแท้แค่มาช้านั่นเอง
นี
รักแท้แค่มาช้
่
ใช่ครับ
า
เพราะว่าแฟนๆ Natthew เนี่ยได้ฟังแบบ Love Will Be Okay เป็นภาษาเกาหล
เกาหลีแล้ว
ีเออก็
อืม
ใช่ครับ
อยากจะฟังออกว่ามันแปลเป็นอะไรก็เลยมา
ใช่
อืม
แปลเป็นเพลงนี้ให้ได้ฟัง
ใช่ครับ
ทำนองเดียวกันเลย
ทำนองเดียวกันเมโลดี้เดียวกัน
อ่
อืม
เปลี่ยนแค่เนื้อเพลงอย่างเดียว
า ก็ยังเต้นสนุกสนานเหมือนเดิมนี
เหมือนเดิมใช่ครับ
่
ไม่แล้วอยากรู้ถ้าเวอร์ชั่นไทยมี
ใช่ครับ
featuring ไหมอย่างเวอร์ชัน Love BB OK
ใช่ ใช่
ครับ
นะพี่แนนเขาจะมี featuring กับศิลปิน
เกาหลี
ชาวเกาหลีด้วย
ใช่
ใช่ครับ
อืม
ค่ะ
ใช่ครับ คือเวอร์ชันภาษาเกาหลีเนี่ยนักร้องที่ featuring ให้ผมเนี่ยชื่อว่าซนโฮยองนะครับ
ค่ะ
อืม
พอมาเป็นเวอร์ชันภาษาไทยเนี่ย คือพี่ซนโฮยองเขาจะแรป
ครับครับ
มี part แรป
ค่ะ
ซึ่ง part แรปเนี่ยยังเก็บไว้เอามาใส่ในเวอร์ชันไทยด้วย
เออ
อ๋อ
กลายเป็นมีเป็นเพลงลูกครึ่งอ่ะมีสองภาษา
เออเออเก๋
ร้องร้องร้อง
อ๋อ
เก๋
ไทยเสร็จปุ๊บมีแรปเกาหลี
เออ ซึ่ง
อ
ใช่ครับ
ตอนแรกเราได้สั่งให้ซอนโฮยองฝึกแรปเป็นภาษาไทยแล้ว แต่นางบอกว่านางไม่ไหวจะเคลียร์จริง
<laughs>
ไม่ไหวไม่
ๆ นางขอเป็นต้นกำเนิดบ้านนางดีกว่า
ต้นกำเนิด
ก็เลยดึงเนื้อนั้นมาเลย
เอ
นี่นี่
ทั้งท่อน
อ
ไอ้นี่นี่ครับพี่แนนครับนี่เป็น
เลย music
พี่เห็นพี่ดูแล้ว
เวอร์ชัน
พี่ชอบ MV สวยมากแล้วแบบเต้นต้นน่ารักเพลงน่ารักมาก
Love Will Be Okay คร
ใช่อันนี้
อ่ะ
ับ
เต้นนี่จริงๆอากาศหนาวมากนะครับเนี่ย
เออใน MV เห็นพูดมาเป็นควันเลยอะ
เออ
ใช่แต่ว่าต้องแต่งตัวคือน้องนางเอกนี่แต่งตัวน้อยชิ้นมาก
เออ
อื
<laughs> สารมากเลยครับ
ม
หนาวนางก็ต้องเต้นสู้ตายโอ
ก็ต้องสู้อันนี้คือศิลปิน้ที่
นี่
featuring ด้วยครับโซนโฮยองครับ
ค่ะ อ
อ๋อเป็น
ื ม
ใช่
แรปเปอร์ให้กับเพลงนี้ด้วย
ใช่แต่
ค่ะ
จริงๆนิชคุณเนี่ยมี featuring กับศิลปินเกาหลีก็หลายท่านด้วยเหมือนกันนะ
เพราะว่าพี่เขาอยู่เป็นวงแล้วเขาค่ายพี่เขาก็จะมีศิลปินเยอะก็มีโอกาสเยอะ
อา ครับ อ
อ๋
อะไรอย่างเงี้ยใช่
ืม
อ ชอบมากเลยอะไปทำงานที่เกาหลีเป็นยังไงบ้างคะ
ไปทำงานที่เกาหลีใช่ไหมครับ
อา
อืม
ก็ค่อนข้างเหมือน
โหดไหม
อืมๆ
โหดโหดกว่าเมืองไทย
เนอะ
อืม
โหดกว่าเมืองไทยหมายถึงในแง่การฝึกฝนนะครับแต่ว่า
ครับน้องครับ
อืม
ถ้าเกิดในแง่การทำงานเนี่ยคล้ายกันเลย
ค่ะ
อา
ใช่แต่ว่าพอฝึกฝนเนี่ยเขาจะค่อนข้างมีวินัยกว่าแล้วก็มีตารางที่แน่นอน
อืม
ทำไมคะเขาให้เรา
กว่าครับ
อืมๆ
ตื่นตี 5วิ่งรอบสนาม แบกปืน วิดพื้น squat
ไม่ อันนี้เป็นนัก
ไม่
jump
ร้อง
อ๋อ นักร้อง
ไม่ได้ไปฝึกทหารครับเจ๊แนนครับ
ไม่ได้เป็น
ก็ฟัง
เออ
ทหาร
ก็พี่เห็นนักร้องแต่ละคนเขาเต้นแข็งแรงมาก
อ่าใช่
เออ
อ่ะ
ใช่แต่เขาไม่ต้องแบกปืนไง
ใช่อยากจะถามอยากจะ
ใน Natthew เล่าให้ฟังซิว่า
เออ
<laughs> ครับ
แบบชีวิตประจำวันที่เราไปอยู่
ใช่
อืม
ที่นั่นอ่ะ เราต้องทำอะไรบ้างอ่ะ
ครับผมก็คือเมื่อผมตอนที่ She's Bad เนี่ยกับตอนล่าสุดคือ
อืม
Love Will Be Okay ตารางไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
อืม
ครับผมเล่าล่าสุดดีกว่า
อืม ค่ะ
ครับ
อัปเดตคือตอนไปฝึก Love Will Be Okay เนี่ยครับผมตารางก็คือจะเป็นฝึก 5 วัน
อืม
จันทร์ถึงศุกร์นะครับแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็วันเสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุด
อ่
พักผ่อนได้แต่
อืม อื
า
ว่าเป็นวันหยุดที่เอาจริงไม่ค่อยได้พักหรอกเพราะ
มๆ
เออ
ว่า
ครับ
เออเออ
จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะมีการบ้านให้ทำ
ค่ะ
อืม
การบ้านฝึกร้องฝึกเต้นหรือการบ้านให้ทำเป็นการบ้านภาษาเกาหลีอะไรเงี้ยครับ
อื
เออ
ก็จะมีแล้วก็จะมีแต่ละวันก็จะจัดเป็นเหมือนตารางเรียนไงครับว่าอ่ะเรียน
ม อืม
อืม
ร้องจันทร์พุธศุกร์เรียนเต้นอังคารพฤหัส
เฮ้ย มันอยู่บ้าน AF เลยเนอะ
เออ
เหมือน
โอ้โฮ
เอ อ
ไปอยู่บ้าน AF อีกรอบหนึ่ง
มันอยู่บ้าน AF เลยอ่ะเอาไงต่อ
เออๆๆ
ใช่
ต่อต่อต่อ
ใช่ครับก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็เหมือน
ค่ะอืม
ตารางที่เราที่เขาจะเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นออกกำลังกายกับดูแล
อ๋
อา
ผิวพรรณ
ออุ้ยตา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 ยเห็นไหมเขาเป๊ะเออเขาเป๊ะ
โอ้โมีดูแลผิวพรรณด้วย
มี
เออ
ซึ่งเวลาผมเล่าให้เพื่อนๆนักร้องนักแสดงคน
ค่ะ
เออๆ
ไทยจะแบบมีดูแลผิวพรรณด้วยเหรอนัท
โอ
คือไงให้เราไปท
อะไรเงี้ย
้
รีทเมนต์หรือให้เรา
ให้ไปทรีทเมนต์ฟรีดูแลให้หมดเลยครับ
เฮ้ย
เออ
เจ๋ง
ไปนอนทำ
หน้า
อ่ะ
หน้า
ผมทุกอย่าง
ผมด้วยผมก็ทำ
เออ
อืม
สีตัดทุกอย่างดูแลให้หมดเลยครับ
นี่ไงเขาดูทุกอย่าง คือถ้าเป็นพี่จะไปเป็นศิลปินค่ายแบบนี้เนี่ย
อืม ครับ
ดูแลหนังหน้าก่อน <laughs> ก่อนฝึกไปซ่อมหน้าซ่อมร่างก่อนเออ
<laughs> เออคือร่างสำคัญความสามารถก็สำคัญต้องไปด้วยกัน
เออ สำคัญ ถึงว่าศิลปินที่นู่นเขานอกจากความสามารถทั้งเรื่องร้องเรื่องเต้นแล้ว
เป๊ะ
ครับ
อืม
ร่างกายรูปร่างซิกแพกหน้าตาเขาก็
อืม
ผิวพรรณจะต้องดูแล
จะต้องดูแลให้เต็มที่ด้วย
อ
ใช่ครับใช่คืรับ
อืมภาษาล่ะภาษาต้องฝึกเป็นพิเศษไหมเพราะว่าเราเป็นคนไทยที่ไปทำงานอยู่ที่นั่นด้วย
ม เออ ค่ะ
ต้องฝึกเยอะเลยครับคือผมเนี่ย
อืม
จะต่างจากนักร้องคนไทยคนอื่นที่ไปเดบิวต์
อืม
เออเออ
ที่นู่นเพราะว่า
ค่ะ
ส่วนมากเวลาเขาไปแล้วเขาจะอยู่แบบอยู่กันนานๆเลยแต่ผมเนี่ยไปไปกลับๆโอกาสใช้ภาษาจะน้อย
เออ อ๋
เพราะฉะนั้นพอไปที
เออ
อ
นึงเนี่ยค่ายก็จะจัดตารางเรียนให้ด้วยครับ
ค่ะ
นี่ไง
ต้องไปเรียนทุกวันไหนวันไหน2ชั่วโมงหรือ3ชั่วโมงแล้วแต่ปรับได้แต่ต้องมี
เออ อ๋อแสดงว่ารุ่นพี่คนอื่นๆที่ไปทำงานที่เกาหลีเนี่ยเขาก็จะอยู่กับอยู่นานเลยแล้ว
อยู่น
อยู่นาน
ก็อยู่กับศิลปินเกาหลีพูดคุยเลยแต่น้องนัทนี่เท่าที่พี่โด่งรู้เนี่ยบางทีไปถึงอ่ะมันไม่มีเพื่อนคุยเกาหลีด้วย
านๆค่ะ เออ
ศิลปินเดี่ยวไงครับ
กันไง
อ๋อ
โซโล่ ใช่ครับ
เออ
เออน่าสงสารนะ
ไม่แล้ว
เหงาเนาะฟัง
<laughs>
อยาก
ดูเหงาเนาะ
เออ
เหงานี่ไง
ไม่มีเพื่อนอ่ะ
อยากจะถามอีกอยู่นู่นเรียนอยู่นู่นอยู่คนเดียวมีเหงาบ้างไหม
เออ นะ
มีมี
เออ
หรอเขาไม่ส่งทีมงานอะไรเนี่ยเหรอองเออะไรเงี้ยไม่ได้ไป
มีครับมีครับ
ไม่มีไม่มี
ประกบไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีครับ
มีแต่ไปกันเองแล้วนัดกันเองนอกรอบ
ไม่เขาขอเขาอย่างพี่เอนี่เขาขอไปแล้วแต่พี่เอบอกไม่เอาไม่เอา
เนาะเนาะเนาะ
ไม่พี่แนนแต่มันมีนะอย่างเวลาน้องนัทเขาโพสต์ภาพที่เกาหลีเนี่ยบางทีเพื่อนๆ
<laughs> เออ ค่ะ
อ๋อมีเพื่อน
จากบ้าน AF หรือบางทีใครที่
ไปห
อ๋อ
เกิดแวะเวียนไปเกาหลีเนี่ยก็จะแวะเวียนนัดน้องเขาออกมา
า
ใช่พี่โด่งก็ไปมา
กินข้าวกัน เจอผมก็ไปกินข้าวกับเขามา
เออ เออ
ใช่ใช่คือถ้า
อ๋อ
เออ
ใครมาเนี่ยขอให้บอกเดี๋ยวผมรีบไปหาเลยเพราะเหงา
น่ารักมาก
โอ้สงสารนางเนาะ
เนี่ยพี่ไม่แต่มุ่งมั่นจริงๆผมบอกเลยนะครับว่าน้องคนนี้เขามีความตั้งใจและมุ่งมั่นในการ
จริง
ครับ
ทำงานมากๆเห็นแบบนี้การไปทำงานที่เกาหลีมันเป็นอะไรที่ยากมากนะพี่แนน
ค่ะ นั่นน่ะดิ
แล้วทำคนเดียวด้วย
เออสรุปว่า2ปีที่ไปเดบิวต์ที่เกาหลีเรามีซิงเกิลออกมาแล้วอย่าง
นะ อืม
Love Will Be Okay นี่ถือเป็นซิงเกิลแบบ Official อันแรกของ
ใช่ครับ
Natthew เลยปะคะหรือว่า
อ๋อ
มีก่อนหน้านั้นนะ
ก่อนหน้านั้นมี
ก่อนหน้านั้นมี She's Bad เ
อ่า
เออ
ป็นเพลงเริ่มต้นครับแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็หลังจาก She's Bad มีเพลงประกอบซีรีส์เรื่อง Nine
อ่า
ชื่อเพลงว่า
เออ
Oh Please ครับ
โอ้ please
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็มาปีนี้ออก2เพลงคือชื่อเพลงว่า Don't Know How กับ Love Will Be Okay นี่แหละ
อ
โอ้เยอะนะ
ื
คือรวมแล้วมี
ม
เยอะนะสี่ซิงเกิลแล้วอ่ะโอ้โ
สี่ซิงเกิลภาษาเกาหลีครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ห
ซิงเกิลนี้มี4แล้วแล้วถาม
ค่ะ
สี่แล้วครับ
ตอนความรู้สึกตอนซิงเกิลแรกที่เราได้มีโอกาสขึ้น
อ๋อนี่ซีรีส์เรื่อง
เออ
Nine
ซีรีส์เรื่องนายนะครับ
เพลงประกอบใช่ครับ
ค่ะ
มีทั้งเพลงประกอบออกซิงเกิลมาถึง4ซิงเกิลแล้วแล้วอยากถามความรู้สึกพี่แนนอยากจะรู้สึกไหมตอนแรกที่ได้ขึ้นเวทีโชว์ครั้งแรกอ่ะ
เออ เออที่
โอ้
ที่เราแบบว่าเป็นศิลปินแบบคนเกาหลียังไม่รู้จักเราถูกต้อง
เกาหลี เออ
ครับ
เออ
ไหมแต่
ครับ
เออเออ
เป็นครั้งแรกที่เราได้ขึ้นเวทีในบ้านเขาแล้วเป็นครั้งแรกของ
อืม
Natthew ที่ทำให้ชาวเกาหลีได้รู้จักศิลปินไทยคนนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
อืม
ความรู้สึกอะครับ
อืม
ตื่นเต้นครับ
อืม
แล้ว
อืม
อืม
ก็รู้สึกตัวเองแบบนอยมากเพราะว่า
เออ
เออเออทำไมอ่ะ
คือผมไม่รู้ว่าคนที่ดูเราเขาจะชอบไหม
อ
อ๋
เขาจะต้อน
ืม
อ
เอาอย่างชอบไม่ชอบไม่รู้เขาจะต้อนรับเราหรือเปล่าเอา
ค่ะ เออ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 
อืมอืมอืม
งี้ก่อนดีกว่าแล้ว
เออเออ
อืม
เราไม่ได้เหมือนแบบเป็นศิลปินกลุ่มที่มีอะอย่างน้อยมีคนเกาหลีหรืออะไรให้เหมือนแบบเป็นเหมือนแบบสะพานเชื่อมความสัมพันธ์
เออ
เออ
หรืออะไร
จริง
เออเออ
ค่ะ
ไม่มีคนเดียวเลยอะไรเงี้ยตอนแรกก็ตื่นเต้นมากแล้วก็รวมถึงบรรยากาศที่มันทำให้ผมตื่นเต้นเพราะว่าบรรยากาศเขาจะไม่ให้ทีมงานเข้าพวกหลัง
อืม อ๋อเหรอ
อืม
เวทีอะไรเงี้ยครับเขาจะให้แค่ผมกับแดนเซอร์เพราะฉะนั้น
อ้าว
อืม
นักร้องคนอื่นเขาก็อยู่กันเป็นกรุ๊ปแต่ผมคนเดียวอยู่กับแดนเซอร์แล้วให้
ค่ะ
อืม
เออ
ทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยผมก็จะตื่นเต้นมากเลย
เออ อ
อื
ใช่ครับแต่
ืม
ม
พอขึ้นไปบนเวทีแล้วเนี่ยคือ คนที่เขาดูอยู่เนี่ยครับเขาก็
ค่ะ
อืม
ให้การต้อนรับเขากรี๊ดให้
กรี๊ดแค่นั้นกำลังใจืก็มา
อ ม
โอ้แค่นั้นก็คือแบบเอาละสบายละอะไรเงี้ย
แล้วเนอะ จริงเจ๋งอ่
เนี่ย
ใช่ครับ
ะ
ไอตอนโชว์ครั้งแรกคือเพลง
นี่
She Bad เลยใช่ไหมครับที่เราเปิดตัวที่
ใช่
ค่ะ
เกาหลี
ใช่ครับคือเพลงที่มีในภาพนี้อยู่แต่ว่าอัน
อ่
อืม
นี้เป็นเวทีที่
า
Mnet Asian Music Award ที่ฮ่องกงครับ
อ๋อนี่ไม่ใช่ตอนขึ้นครั้งแรก
ว้าว
อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกแต่ว่าเป็น
อืม
ค่ะ
งาน award ใหญ่ครั้งแรก
โอ้โหแต่เราดูภาพเนี่ยพี่แนนนึกออกไหมเหมือนศิลปินแบบมืออาชีพเกาหลีจริงๆอ่ะ
เออ ค่ะ จริง จริงคือพี่ไม่รู้สึกว่า
เออ
Natthew เป็นศิลปินไทยแล้วนะตอนเนี้ยดูเป็นเกาหลี
เอ อ
อ๋อ
มากๆจริง
ครับ
เนี่ยเวลาขึ้นโชว์อะไรเนี่ยผมว่าโห
ๆค่ะ เท่อะ
ถึงว่าซ้อมหนักขนาดนี้โชว์มันก็ออกมาแบบต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากอ่ะพี่แนน
เออ
ซ้อมละเอียดมากคือมันต้อง
เออ
เออ
เต้นให้เท่ากันต้องเก็บ
ครับ
เนาะเต้นยากเกาหลีเต้นยากกว่าไทยเยอะเลยเนอะใช่ไหม
ลายเยอะมาก จริงๆ choreograph เนี่ย
อืม
ค่ะ
แล้วแต่ไอเดียแต่ว่าวิธีการฝึก
ค่ะ
อืม
ของเขาจะเข้มงวดกว่าเขาจะละเอียดแม้กระทั่งนิ้วนิ้ว
อืม อืม จริงเหรอ
ใช่ครับสมมุติว่าถ้าแค่ชี้อย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ก็เก็บหมดนะครับนิ้วโป้งเก็บไม่เก็บ
อ๋
เออ
หรือยังไงหรืออะไรเงี้ย
อ๋อละเอียด
อ
ละเอียด
อย่ามาแบบว่าผิดองศาไม่
อย่ามาแค่
คนหนึ่ง
ได้ไม่ได
คนหนึ่งชี้นิ้ว้โป้งไม่ได้
คนหนึ่งชี้คนหนึ่งมีนิ้วโป้งคนอะไรไม่
อ๋
ไม่ได
ได้ไม่ได้
้
อ
ต้องเหมือนกัน
โอ้ตาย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 เป๊ะ
ต้องเป๊ะต้องเป๊ะ
อะไร
ขนาดนี้เลยอ่ะ
นะครับ
ครับ
หันหน้าองศาผิดนางตบหน้ากันเลยนะ
โอ้ ไม่ตบไม่ตบ
ฮะอ๋อไม่ขนาดนั้นใช่ไหม
<laughs>
เขาไม่โหดขนาดนั้น
อ๋อ
เออ
เขาพูดจากันดีๆ
<laughs> อ่ะแล้ว
พี่มาสายโหด
<laughs> หลังจากที่สายโหดตลอดหลังจาก
เออ โอ้ตาย
ค่ะ
ที่เราได้โชว์ซิงเกิลแรกของเราไปแล้วเป็นยังไงบ้างแฟนคลับกระแส
อ๋อ
เอออยากรู้ตรงนี้แหละ
ตอบรับเริ่มมีแฟนคลับอะไรเข้ามารู้จัก
เกาหลีอะมียังมีแฟนคลับเกาหลี
หรือว่ามีชื่อแบบที่เขามาเรียกนัดเป็นภาษาเกาหลีอะไรอย่างงี้บ้างไหม
เออ
อ๋อคือ
ฉายาอะไรเงี้ย
ถ้าชื่อผมเนี่ยคือเขาก็เรียก
ค่ะ
Natthew เนี่ยแหละครับผม
อ๋อเรียกนัททิวอืมอืม
ใช่ครับแล้วก็มันจะต่างกันแค่สำเนียงนิดหน่อยแค่นั้นแหละเพราะสำเนียงเกาหลีเขาจะออกชื่อผมว่านาทิว
ครับ
น่าชื่อน่า
อ๋อ
ไม่ถึงกับ
ชื่อ
Natthew นาทิว
อ่า
นาทิว
น่าชื่อ
แต่
นาทิว
อ่า
ใช่ครับก็เพลงแรกออกมาเนี่ยกลุ่มคนฟังเพลงก็จะเป็นวัยรุ่นเพราะเพลง
อืม
ค่ะ
She's Bad มันค่อนข้างจะ K-pop
อ่
อ่
มากแต่ว่าเพ
า
า
ลง Love Will Be Okay ล่าสุดที่ออกมาเนี่ยมันจะมีความเป็นอเมริกันป๊อปอยู่ด้วยครับ
ค่ะ จริง
อืม
ก็เลยคนที่ฟังเพลงผมในชุดล่าสุดเนี่ยเหมือนจะเพิ่มกลุ่มแฟนเพลง
อืม ค่ะ อ
อ
ให้ไปใน
ืม
นอืกเหนือจากวัยรุ่นด้วยอะไร
ม
อ
เงี้ยครับ
คือเพิ่ม target แล้วก็ฐานแฟนคลับอีกกลุ่มใหม่เข้ามา
ืม มากขึ้น
กลุ่มใหม่ด้วยแล้ว
เออ
ค่ะ
ก็ที่สำคัญคือเพลง Love Will Be Okay เนี่ยสร้างอันนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้น
อืมอืมอืม
คือสร้างฐานแฟนที่เป็นแบบ ยุโรป
อ๋
ครับ
อเมริกาฝรั่งอะไรที่เขาชอบ K-pop เพราะว่าเพลงมันค่อนข้างแบบอเมริกันสไตล์ด้วย
ออุ้ยดีจังเลยอ่ะ ค่ะ
เออเออ
จริง
แล้วเขาชอบแบบล่าสุดถ่ายรายการที่ไทยเนี่ยนักท่องเที่ยวเดินมาทักผม
ค่ะ เห
โอ
จำได้ฝรั่งหัวทองเลยอ่ะ
รอ เหรอ้ค่ะเอ
เออ
โอ้ผมแบบ
เออ
อ
ดีใจฟินมากเลยเขาบอกเขา
เออเออเออ
เออ
ฟัง Love Will Be Okay ครับ
ครับ ไม่ซึ่งเพลงเนี้ยอย่างที่น้อง
เลิศ
Natthew บอกมันไม่ได้แบบเป็นแบบเคป๊อปไปเต้นอย่างเดียว
ค่ะ
อย่างเดียว
เลยมันมี
เออ
ใช่
จังหวะที่ทำให้แบบเพิ่มฐานหรือว่า
สากล
สากล
ชาวต่างชาติ
ใช
มากขึ้น
สามารถฟังได้ด้วย
่
ใช่ครับใช่ครับ
เออคือดนตรีมันไม่ได้ออกสไตล์เกาหลี
อืม
ซะ
จ๋าไงใช
ครับ
ทีเดียวใช่ค่รับ
มีความเป็น universal อ่ะ
นี่
อ๋อ
เนี่ย
โอเค
นี่นี่
เพราะฉะนั้นเราให้ไปดูดีกว่าเราไปเต้นตาม MV เพลงนี้กันนะคะ
ครับ
Love Will Be Okay แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยเรื่องอื่นกันบ้างซีรีส์ก็ไปรับเชิญมา
ใช
อืม
เพลงประกอบละครแล้วก็งานอื่นๆของ
่
Natthew ช่วงหน้าตอนนี้ดู MV กันก่อนค่ะ
จัดให้เลยครับ Love Will Be Okay
GOSSIP บันเทิง
เอาละครับกลับเข้ามาครับ Gossip บันเทิงนะครับยังอยู่กับน้อง Natthew นะครับช่วงที่แล้วเราพูดคุย
ใช่แล้ว
ครับ
ถึงเรื่องงานเพลงไปแล้ว มีอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะอัปเดตมากเพราะว่า
เออ
Natthew เนี่ยนอกจากมีผลงานเพลงนอกจากโชว์เวทีต่างๆ
ค่ะ
แล้วยังมีซีรีส์เกาหลีที่
อืม
Natthew ไปเล่นมาด้วย
เ
ครับ
ใครที่ได้ดูนะ
ออ
Monsta เนี่ยเขาจะได้เล่นกับคนที่เคย featuring ซิงเกิลแรก She Bad กับน้อง Natthew ด้วย
อ๋อยงจุนยอง
จุนฮยองจะเล่นเป็นพระเอกเรื่องนี้
ใช่ครับ
เล่าถึงการทำงานในซีรีส์กับเกาหลีนี่หน่อยดีกว่าครับ
อืมเออ ค่ะ
ครับคือผมเนี่ยได้เล่นเรื่องนี้นี่คือต้องบอกก่อนว่าไม่เหมือนเป็นนักแสดงรับเชิญพิเศษ
ค่ะ
อืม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 
นะครับผมก็ คือบังเอิญว่ามีบทที่เข้ากับเราพอดีเป็นบทชาวต่างชาติแล้วก็
อืม อืม
อ๋อ
คนที่ทำละครก็คือ CJ นี่แหละเขาก็เลยแบบ
ค่ะ
ครับ
โอ้ยถ้างั้นต้อง Natthew
Natthew เลยอุ้ยดูดิ
เอา Natthew มาเลยอะไรเงี้ย
รูปนี้ไม่เหมือน
<laughs>
Natthew เลยอะเนอะ
อันนี้สเปรย์สีผมนะครับเพราะตอนไปผมทอง
อ๋อ <laughs> ไม่ใช่สีนี้
ผมสีทอง
ผมสีแบบน้ำตาลอะไรเงี้ยแต่ว่าใน
เอ อ
อ่า
บทขอว่าขอธรรมดานิดนึง
เหมือนคนเกาหลีเลยเนอะรูปเนี้ย
เหมือนเลยอ่ะ
ครับอันนี้ถ่ายที่ฮงแด
อ่ะ และนี่คือรับบทเป็นนักดนตรีด้วยเหรอคะ
ต่างชาติ
ก็คือรับบทเป็นคนไทยที่ไปเหมือน
อ่า
busking คือไปเล่นดนตรีริมถนนอยู่ที่
ค่ะ อ๋
อ่า
นู่นใช่ครับแล้วก็ในบทก็คือพูดมีพูดไทยด้วยมีประโยคขอบคุณครับ
อ ค่ะ เฮ้ยเจ๋งเออ
อ
มีอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ื
ให้รู้
เออ
ม
ว่าเป็นคนไทยแล้วก็ในเนื้อเรื่องก็จะมีเนื้อเรื่องของเราด้วยว่าแบบเออเราไปตามหาคนคนหนึ่งที่
ค่ะ
อืม
เหมือนแบบว่าที่คอยช่วยเหลือเราตลอดมาโดยตลอด
ค่ะ
อืม
ส่งเงินมาให้เรียนทำไมเขาถึงแบบส่งเงินมาให้เรานะจากเกาหลีเขาเป็นใครก็เลยมา
อืมอืม อ
อืม
ตามหา
ืม
คือเหมือนแบบมีลายเนื้อเรื่องของตัวเอง
อืม
ค่ะ
เลยใช่ครับแล้วก็การทำงานเหมือนถ่ายละครบ้านเราเลยอ่ะ
เออเออยังไงยังไง
อ๋อยังไงบ้าง
เหมือนเลยครับพี่
เออเออ
เหรอ
เหมือนกันทุกอย่างไม่ต้องปรับตัวอะไรใหม่เลยคือวิธีการทำงานเหมือนกันทุกอย่าง
ค่ะ อ๋อ
ครับ
เลย
เออ
ใช่ครับแต่ว่ามันจะมีแบบน่าเซอร์ไพรส์หน่อยก็พวก location ส่วนมากเป็น
ค่ะ
อืม
สตูดิโอที่เราจะทำให้นัดตกใจนะ
เหรอ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าส่วนมากละครไทยเราจะไปใช้บ้านจริง
เออเออ
เออ
โรงเรียนจริงสวนสาธารณะจริง
เออ ค่ะ
ครับ
แต่ของเกาหลีก็คือฉากโรงเรียนเป็นสตูดิโอที่เซตเป็นโรงเรียน
เฮ้
อ๋อคือเซตฉากขึ้นมาอย่าง
ย นาง
เป็น
เงี้ยเหรอ
รวยอ่ะ เซตทุกอย่างขึ้นมาในสตูดิโอ
เซตเป็นห้องเรียนเซตเป็นห้องพละเซตเป็นบ้าน
เออ อืมอืมอืม
เจ๋งอ่ะ
เป็นห้องรับแขกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ่ายทั้งวันทั้งคืน day night ไม่ต้องกังวล
เออ ก็อยู่ ที่สตูดิโอ
อ
เป็นแสงที่
เออ
๋อ
จัดได้หมด
จัดได้หมดไม่แล้วแสงของซีรีส์เกาหลีเนี่ยแสงเขาดูแบบนวลใสไหม
เจ๋งอ่ะ
ละมุนเนาะ
มันละมุนแบบถ่ายออกมามันไม่เหมือนแสงที่เหมือนละครระเบิดภูเขาเผากระท่อมมันจะเป็นแสงแบบว่าดูมันดูหน้าใบๆอ่ะ
ค่ะ มีหน้าล่ะ พี่ <laughs> พี่ว่า เจ๋ง พี่ว่าประเด็นนี้
เออ
แสง
เลยเชื่อพี่ป่ะเพราะเขาจะเน้นเรื่องความสวยงามความหล่อเหลาของนัก่แสดง
ใช
เออ
เพราะฉะนั้นพอเขาแบบจัดสร้างฉากเองเขาก็จัดแสงได้
คุม
อืม
ดีเออคุมได
ได้ คุม้ได้คุม
เอ
อ
ได้ใช่ครับแล้ว
อ
ืม
คุมเวลาได้ด้วยไม่ต้องเหมือนแบบ
ค่ะ
location ให้ถึง4 ทุ่มต้องออกก่อนไม่มีไม่มี
จริงเฮ้ยรีบถ่ายเดี๋ยวแสงหมดอะไรไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่
อ
ฉันสร้างเอง
คุมได้
ืม
เลยเฮ้ยรวยเนาะ
รวยจัดว่ารวย
เออแล้วเป็นยังไงบ้างพอเราได้ลองเล่นซีรีส์ที่นั่นแล้วเรา
ครับ
อ่า
แบบแฟนๆเขาตอบรับเรายังไงบ้างเขาไปทักเราก็มาทักเป็นชื่อบทในละครเลย
มี
ชื่อในละครชื่อว่าอะไรนะ
เอ อ
ชื่อนาวินครับ
ในซี
นาวีเพราะมาจากเมือง
นาวิน
ชื่อคนไทย
ไทยไง
เออเออ
เป็นคนไทยครับชื่อนาวินแล้วก็คือจำได้เลยตอนเพราะว่าละครอันเนี้ยเป็นระบบ
ค่ะ
ถ่ายไป on ไปนะ
อ๋อ
มอนสตาร์เนี่ยถ่ายไปสักพักแล้วก็
ค่ะ
on แล้วก็เริ่มถ่ายเก็บเพราะฉะนั้นช่วงที่ผมไปถ่ายเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นช่วงที่ละคร on air อยู่ด้วย
อืม
อืม
เวลาจำได้มีอยู่ครั้งหนึ่งไปจิบกาแฟ
ค่ะ
อ่า
ที่ร้านกาแฟที่หนึ่งแถวแถวคาโลซูกิวแล้วก็
เออ
อ่า
ตอนนั้นไปกับทีมงานเยอะมากแล้วก็คนเกาหลีอ่ะนั่งโต๊ะข้างๆจำ
เออ ค่ะ
อืม
ได้
เ
นี่ไงนี่
แต่เขา
ออ
ไง
ไม่ได้ลุกมาคุยกับเรานะแต่ทีมงานเกาหลีอะเหมือนแบบได้ยินเอ๊ะคุย
ค่ะ เออเออ
รู้
อะไรกันวะ
อุ้ยเหมือนแฟนคลับชาวไทยเลยแบบ
ว่า
เออ
ซุบซิบซุบซิบ
เอ
เออทีมงานเกาหลี
เฮ้ยนั่นนั่นนาวินในมอนสตาร์
อ
เออ
ใช่ใช
หรือเปล่า
เออเออเออ่นี่ใช่
เฮ้ยนาวินแน่เลยอ่ะ
ใช่
ใช่เขาพูดนาวินเขาไม่ได้เรียก
เออ
Natthew เขาเรียก
เออ
อืมอืม
นาวินนาวิน
นาวิน
อืมอืม
โอ้แต่แค่นั้นผมฟินแล้วอ่ะ
เฮ้ยเจ๋งนะปลื้มเนาะ ปลื้มนะเป็นพี่พี่ก็ปลื้มพี่
เออ
ใช่
จากตอนนั้นนั่งจิบกาแฟกันพี่แบบ
โอ้ ไม่ขนาดนั้นไม่เราต้องแก้ไปแบบไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เล่นใหญ่เล่นใหญ่เล่นใหญ่ เออ เออนิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อน
มีแล้วก็มีอีกช็อตหนึ่งตอนนั้นไปเที่ยวที่สิงคโปร์
อ่
ค่ะ
ไปเที่ยวแบบเหมือนเขาทำเป็นบ้านผีใน
า อืม
ยูนิเวอร์แซลอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไปเที่ยวแล้วก็คนที่ต่อคิวอ่ะ
เออ
เหมือนแบบออกมาจากคิวเลยนะเป็นวัยรุ่นออกมาจากคิวมาขอถ่าย
เออ
อุ้ย
รูปบอกว่าจำได้เล่นมอนสตาร์
นี่ไง
โอ
เล่นมอน
นาวินมาแล้วโอ้ย
้ย
โอ้ยผม
ฟินฟิน
ฟินอ่ะ
ฟิน ฟินวันนั้นพอโม้เลยลงทวิตโอ้โห
เออ
เออไม่แสดงว่าเรื่องเนี้ย on หลายประเทศด้วยมอนสตาร์นอกจากในเกาหลีแล้ว
ค่ะ
ทวีปเอเชียของเราอย่างเมืองไทยหลายคนก็ได้ดู
เออเออเออ
เมืองไทยก็มี
เพราะว่ามีให้ได้ดูกันด้วย
อืม
ใช่
ค่ะ
สิงคโปร์ก็ได้ดูผมว่าถ้าไปเดินฮ่องกงสิงคโปร์นี่ใช่ target เลยอ่ะ
ได้เลย
อ๋อถ้าไปช่วงที่ on air
ค่ะ
เออ
น่าจะไอ้นี่เลยใช่ครับ
อืมสรุปว่าไปอยู่เกาหลีก็ได้ออก
นะครับ
ออก
ซิงเกิลทำ
อืม
ซิงเกิลได้ครับ
อัลบั้มได้ไปเล่นซีรีส์ร้องเพลงประกอบซีรีส์
ครับ
อืม
แล้วมีพวกงานถ่ายแบบโชว์ตัวอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ก็จะเป็นงานเป็นถ่ายเหมือนสัมภาษณ์นิตยสารเนี่ยแหละครับผมแล้วก็มันจะมีเหมือนก็เหมือนถ่ายแฟชั่นก็จะ
เออ
เออเออ
ค่ะ
มีหน้าสัมภาษณ์หน้าแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็ได้มีถ่ายลงแฟชั่น
เออ ครบ
อืม
บ้าง
นะส่วนรายการเพลงนี้ไม่ต้องพูดถึงออกไปโชว์ไปสัมภาษณ์เต็ม
โชว์หลายเวทีมาก
ไปออก
ที่
ตอนนี้ที่พี่โด่งอยากเห็นน้อง
ใช่ครับ
ค่ะ
Natthew อีกอย่างหนึ่งนะอยากให้น้อง Natthew ไปออกรายการพวกแบบวาไรตี้ของ
อ๋อวาไร
เอ
เกาหลี
ตี้
นะอยากเห็น
อ
ใช่
มากๆเพราะว่าคอนเสิร์ตเนี่ยเราเห็นเขาขึ้นโชว์มาหลายเวทีแล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่พวกรายการเรียลิตี้วาไรตี้แบบอย่าง
ครับ
Running Man เนี่ยอยากให้ไปออกมากเลยมีโอกาสไหมครับ
ครับ ครับจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสเนี่ยมันมีเหมือนกันนะเพราะว่าที่เหมือนก็คือแผนก
เออ
PR แผนกโปรโมเตอร์
อืม
อืม
เขาก็จะช่วยผลักดันอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
แต่ว่าทีเนี้ยล่าสุดที่ได้ทำงานเนี่ยผมยังไม่คล่องเรื่องภาษา
อืม
ค่ะ
อ๋อ
เขาก็เลยเหมือนแบบว่าปรับแผน
ครับ
ค่ะ
ว่าถ้างั้นเน้นว่าทำไงให้ Natthew ออกรายการ music show ให้ได้
อืม
เออ
มากที่สุดเพราะว่าวาไรตี้อาจจะแบบไม่ถนัด
มันยังไม่คล่อง
อืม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 
ยังไม่คล่องอะไรนักอะไรเงี้ยครับแต่ว่าล่าสุดก็เลยเหมือนแบบเขาก็เลยจัดวาไรตี้บางทีออกแล้วขอออกซ้ำอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ อ๋
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
อ แบบนี้พี่มีเทคนิคบอกทีมงานเลยถ้าอยากให้พูดเกาหลีได้คล่องเร็วๆต้องมีแฟนเป็นคนเกาหลีนะคะ
ว่า นั่นไง
อ๋อ
ทีมงานบอกให้ถามว่าทำงานขนาดนี้ตาราง
ทีมงานเขียน
เออ
ใช่
บอร์ดมาเมื่อกี้ผมเหลือบไปเห็น
นะ
<laughs> เ
อยู่
ไม่แต่มันจริงนะถ้าเกิดเรามีเพื่อนเป็นชาวเกาหลีหรือมีคน
ออ ค่ะ
เออ
แบบคนรักเป็นชาวเกาหลีอาจจะฝึกภาษาได้มากขึ้น
เรื่องหัวใจเรื่องหัวใจมีตารางหัวใจยังไง
มีไหม มี
ตาราง
บ้าง
สเปคอะไรอย่างนี้
หัวใจ
เออ
หรือเปล่าครับ Natthew
มีแต่เรื่องงานนะคุยมีแต่เรื่องงานอะ
เออคุยแต่เรื่องงานตอนเนี้ยยังไม่ได้มีใครนะ
อ่ายังโสด
เออ
แต่ว่า
อยู่
ยังโสดอยู่แต่หลายคนพูดเหมือนพี่แนนบอกว่าหาแฟนเป็นคนเกาหลีซะ
ค่ะ ว่า จร
เออเอิอเออ
งจริงๆเออ
จะได้เก่งอนาคตเราจะสดใส
โหพูด
จร
นะครับ
แล้วเขินแทินเลยอ่ะเออแล้ว
ง รับ
แต่
มีสเปคไหมอ่ะ
สมัครรับสมัครเออสเปค
เราสมัคร
มีสเปคไหมอ่ะ
ค่ะ
สเปคเหรอเอาเป็น
อืม
สเปค
ทั่วไปไม่ได้กำหนดว่าชาติไหนใช่ไหมครับ
ค่ะ
เออ
มีสองอย่างที่มันค่อนข้างขัดกันอ่ะมีคน
เออเออเออ
คือ
ชอบบอกว่า Natthew ชอบสองอย่างนี้มันขัดกันเมื่อไหร่จะหาเจอ
อะไรล่ะอะไรอะไรอะไร
ชอบผู้หญิงน่ารักมากๆชอบผู้หญิง
ค่ะ
อืม
น่ารักน่ารักอ่อนหวานน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
อ่า
น่ารักอ่อนหวาน
ค่ะ
แต่เวลาพูดจาขอว่าเป็นคนมีเหตุผลดูฉลาดดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่เลย
พี่แนนเลยอ่ะ
ให้พี่ ให้พี่แต่ว่ามีข้อแม้จะต้องยังไม่แต่งงานนะ
ไม่แก่
ยังไม่แต่งงานนะพี่ครับ
ขอโสดสิครับ
<laughs> ขอโทษ
เออเรา
น่ารักไหม
น่ารักน่ารักแล้วพูดจามีเหตุผลด้วยแต่
ไม่มีเหตุผลเท่าไหร่
เออไม่มีเหตุผล
ว่าแต่งงานจนแบบว่า
อ๋อเหรอ
ไม่ได้แล้วอ่ะ
เหรอ
แต่งงานไม่ได้สิแต่งงานไม่ได้สิ
เออ
คือชอบคนน่ารักมาสายแบ๊วแต่ว่าต้องมีความเป็นผู้ใหญ่ในตัว
เออ
ใช่คือหน้าเนี่ยน่ารักแต่
เองเข้าใจแล้ว จ้ะ
เออ
ว่าไม่เอาแบบอนุเนพี่นะที่
น่ารัก
เอ
ภูมิใจอะไรเงี้ยไม่เอาไม่เอา
อย่างงี้ไม่เอาไม่เอา
อ
ไม่เอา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 
มันจะขัดกันอยู่ขัดกัน
อ๋อ เออจริงจริง
ใช่ใช่ใช่
อยู่นะ
จริงงั้นเอาเป็นว่าหาจากนิสัยก่อนแล้วหน้าค่อยเอาไปทำทีหลัง
อืม
<laughs> มันต้องอย่างนี้มันต้องมาอย่างนี้ถึงจะได้โอเคว่า
เออ
ให้เอาหน้าไปทำทีหลังด้วยครับ
เออ
จริงๆเลือกจากนิสัยก่อน
เออใช่ พอเราสนิทกันสักพักก็บอกอ่ะให้เวลาไป
ใช่ โม
โม
โอ้
แล้วเรามาเจอกันใหม่อีกรอบหนึ่ง
โอ้เอออ่ะ
เออโอเคนะครับแล้วอย่างนี้ถ้าเป็นชาวไทยกับชาวเกาหลีเนี่ย
โอ้ย
Natthew จะเลือกใครล่ะ
เอ
เออ้
ย
ถ้าเกิดมีแบบว่าสา
ตอบดีๆนะตอบดีๆนะ
วไทยแบบนี้เลยนะกับสาวเกาหลีแบบน่ารักเหมือนกันเลยงานเนี้ยจะเลือกฝั่งไหนอะ
เออ ค่ะ ยากแล้ว เออ
เลือกแบบไหน
เลือก เลือกคนไทย
เออ
เนี่ย เลือกคนไทยนิสัยแบบคนไทยแต่เอา
นี่เคาะแล้วด้วยใช่
เลือกคนไทย
หน้าแบบเกาหลี
ถูกเลือกคนไทยแต่หน้าแบบเกาหลีเลย
ใช
นัก่กึ่งกึ่งเกาหลีมาได้หน่อยก็ดี
นะ
นี
เหมือนกัน
เอาน่ารักหวานๆนะ
่
เออใช่
เนาะ
โอ้
ใช่
จะได้คราวหน้ามาจะได้พูดภาษาเกาหลีได้เลยทีเนี้ย
ตาย เออนะคะหนุกหนานมากๆวันนี้มาอัปเดต
ครับ
ครับ
ผลงานก่อนจะให้ bye bye กันไปต้องฝากผลงานโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยมีซิงเกิลมาฝากแฟนๆชาวไทยกันแล้ว
อืม
ครับ
ด้วยเชิญเลยครับ
<coughs> ครับผมก็ฝากแฟนๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็มีซิงเกิล
ครับ
หลักๆแล้ว2เพลงนะครับก็คือ
ค่ะ
Love Will Be Okay นะครับแล้วก็เวอร์ชันภาษาไทยคือรักแท้แค่มาช้าซึ่งเมื่อกี้ได้ดู
อืม อืม
MV ของLove Will Be Okay แล้วแต่
ค่ะ
อืม
ว่ารักแท้แค่มาช้าเนี่ยก็มีมิวสิกวิดีโอด้วย
อ่
ยังไงก็อย่าลื
อืม
า
มติดตามลองหาดูกันนะครับ
เนี่ยเรามี
ค่ะ
MV ยังครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวมาแน่
รอรอแป๊บรอแป๊บ
โทษโทษโทษ
เดี๋ยวทูจัดมานะเดี๋ยวทูส่งมาปั๊บพี่โด่งกับพี่แนนนะรักแท้แค่มาช้าได้ดูกันแน่ๆนะครับเป็น
ไม่ยอมหยิบมา เดี๋ยวเปิดให้เลย ใช่ โดยเฉพาะรายการ
ครับ
อืม
นี้เนี่ยนะนี่ทูเขาซื้อสื่อเปิดทุกวันทุกศิลปินส่งมาเลยเดี๋ยวป้าเปิดให้จริงๆเออ
ยังไงส่งมาได้เลยนะครับเพราะว่าเพ
ค่ะ
ครับ
ลงรักแท้แค่มาช้าเนี่ยแฟนๆของน้อง Natthew ผมเชื่อว่าหลายคนคงอยากจะดู MV ตัวนี้ด้วย
ค่ะ
อืม
รับรองน่ารักสดใสแล้วก็ได้นางเอกไทยเรามาเล่นด้วย
ใช่แล้วน้องพรีม
ค่ะ
อืม
น้องพรีม
น้องพรีม
เอาละ
แฟนๆน้อง
แล้วก็
ครับแล้ว
พรีมก็ดูได้
ช่องทางอื่นๆด้วย IG Instagram ฝากให้หมดเลยของเรา
เออ
ได้ครับผมก็เอาสำหรับตัวเพลงก่อนนะครับ
ครับ อืม
ค่ะ
ดาวน์โหลดนะครับผมก็ใน iTunes ก็มีหรือว่าที่
ครับ
www.truemusic.com นะครับ
ครับ
ส่วนใครที่อยากจะติดตามข่าวสารของนัทก็มี Twitter กับ IG ที่เล่นเองนะครับผมก็ไป
ค่ะ
follow ได้ที่ @natthew nat_thew นะครับผมแล้วก็มีอีก 2 เว็บไซต์หลักๆนะครับผมก็คือ
ค่ะ
www natthewclub.com แล้วก็ www.natthewofficial.com ครับ
โอ้หลากหลายช่องทางหลากหลายช่องทางก็สามารถตามดูกันได้นะครับ
โหเยอะมากใช่
อย่าลืมนะครับดาวน์โหลดแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่องทางต่างๆใครเป็นแฟนคลับของนาวินนะ
อื ม
ก็อย่าลืมไปเขาเรียกว่าไปเป็นสมาชิก
ใช่
subscribe กันเยอะๆกันแล้วกัน
นี่ ช่วงนี้จะยังอยู่ไทยอีกนานไหมคะ
เออ
อยู่อีกนานครับอยู่อีกนานครับ
ดีมาก อ่ะ ก็โปรโมทซิงเกิลนี้
ครับ
สมมติซิงเกิลนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมีซิงเกิลเพลงไทยด้วยต่อ
เฮ้
เร็วๆนี้ด้วยเหรอ
ไป
ย
เร็วๆนี้ก็จะมีอีกหนึ่งซิงเกิลอ๋อ
ไม่นานไม่นานอีกไม่นานเดี๋ยวจะทำให้ได้ฟังกันแล้ว
ช้าเร็วช้าเร็วคุยไว้ยังคะ
ประมาณ
อยาก
คุยเดี๋ยวรอ
กลางปี
อ่า
บอก
รอก่อน รอติดตามตอนนี้ก็ฟังไปก่อนแล้วกัน
ครับครับ
รักแท้แค่มาช้า
ค่ะ
แต่วันนี้เราต้องขอขอบคุณจริงครับ
ครับ
ใช่แล
ที่แขก้รับเชิญคนพิเศษอย่าง
ว
Natthew มาเยือนรายการ GOSSIP บันเทิงวันนี้ขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณนะทิวค่ะ
Natthew มากคร
ขอบคุณครัับขอบคุณครับ
บ
ภาษาเกาหลีอะไรนะขอบคุณอ่ะกัมซามิด
มีโอกาส <coughs> คำสมิดา
คำสมิดา
านี
โอกาสห่น้ามาเยือนรายการเราบ่อยๆแล้ว
ค่ะ
โอเคครับ
กันนะครับ
อันยองอาชโย
ได้เลย <laughs> มีท่าด้วย
โอ้สาย
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากันต่อแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าอยู่กันต่อกับ GOSSIP บันเทิงครับ